สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ อันนี้เป็นคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะ เตือนทุกครั้งก่อนที่จะวางสูตร คลิปนี้มาดูแนวทางของเด่นบนนะคะ สูตรนี้เราจะใช้หลักหน่วยครั้งที่1นะคะ ของงวดที่ออก เราจะทำให้ออก388นะเราจะย้อนไป1งวด กรณี388อันนี้กำลังเดินดีนะคะ388ก็ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ หลักหน่วยบนครั้งที่1หลักหน่วยครั้งที่1นะคะ อันนี้ออก388ใช่ไหมเราก็ย้อนมาแล้ว เราก็จะใช้ที่413นะคะ ครั้งที่1ตามนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆเปิดไปเนาะ413ทำให้ออก388นะคะ413แล้วก็เอาใช้เฉพาะหลักหน่วย ก็คือเลข3เอามาบวกกับ3คงที่3กับ3บวกกันก็เป็น678นะคะ ออก388จะมีเลข8เนี่ยติดมา1ตัว ก็คือตัวเลข8นี่มาเป็นตัวเบิ้ลเลยนะ2ตัวท้าย ต่อไปงวดที่2ตรงนี้เป็น826นะ หลักหน่วยก็คือ เลข6 6กับ3บวกกันเป็น9ก็เดินไปเลย901ออก309มา2ตัวเลย ต่อไปงวดที่3 109ใช้9กับ3บวกกันเป็น12 2 3 4ออก352เข้า2ตัวเลยนะ3กับ2 ต่อไปงวดที่ 4 หน่วยครั้งที่ 1 ก็คือเลข 9 นะคะ ตัวที่ออกคือ 3 4 9 เราเอาเลข 9 บวกกับ 3 9 กับ 3 บวกกันเป็น 12 2 3 4 ออก 3 9 2 อันนี้ก็มา 2 ตัวเลยเลข 3 กับเลข 2 ต่อไปงวดที่ 5 2 4 3 นะเลขที่ออกเราเอาหลักหน่วยที่เป็นเลข 3 บวกกับ 3 3 กับ 3 บวกกันเป็น 6 7 8 ออก 2 4 6 มีมา 1 ตัวนะคือเลข 6 ต่อไปงวดที่ 6 6 8 0 เอาเลข 0 บวกกับเลข 3 ซึ่งเป็นตัวคงที่ 0 กับ 3 บวกกันได้ 3 4 5 ออก 3 2 4 3 และ 4 นี่ค่ะ 3 2 4 ต่อไปงวดที่ 7 เลขที่ออกนะครั้งที่ 1 นะคะ 9 9 5 เอาหลักหน่วยที่เป็นเลข 5 บวกกับเลข 3 คงที่เป็น 890 ออกมา 852 ติดมาที่เลข 8 ตัวนี้ ต่อไปงวดที่ 8 นะคะ 5 2 5 เราใช้หลักหน่วยที่เป็นเลข 5 บวกกับ 3 คงที่ 5 กับ 3 ก็เป็น 8 9 0 ออก 8 6 5 ต่อไปงวดที่ 9 ลองคำนวณเหมือนเดิมอยู่นะคะ 602 เราจะใช้หลักหน่วยครั้งที่ 1 คือเลข 2 บวกกับเลข 3 2 กับ 3 ก็เป็น 5 6 7 ออก 3 5 6 5 6 ต่อไปนะงวดที่ 10 นะ ผลของออกงวดที่แล้ว ก็คือ 131 นะครั้งที่ 1 นะคะ ไม่ใช่รางวัลที่ 1 นะหน่วยครั้งที่ 1 ก็คือเลข 1 บวกกับ 3 คงที่ 1 กับ 3 ก็เป็น 4 4 5 6 ออก 6 4 6 ตัวนี้ก็ยังเดินอยู่นะคะ เอาเป็นแนวทางเลขวิ่งตัวเดียวก็ได้เลยเนี่ย นี่ จะมีแนวทางของเลข ถ้าเราเทียบตัวนี้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ก็ได้อยู่ แต่บางทีมันก็อาจจะมา หรือจะไม่มา หรือจะมาตัวหน้านี่มาทุกตัว มาทุกงวดเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเป็นตัวหน้าเนี่ยมันมาที่ตัวนี้ ตัวยอดบนสุดนะคะมันจะเดินอยู่ใน3ตัวนี้ ยังติดอยู่ใน3ตัว ตัวนี้ อาจารย์จะลองคำนวณเลยเหนือไปนี่ แล้วให้ดูถึง3ตัวเลย ถ้าเผื่อใครไปชอบเลขวิ่งนะคะ ที่เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เดินดีนะคะท่านผู้ชม หรือว่างวดนี้จะเป็นหลักเลขวิ่งอาจจะเป็นแนวทางของตัวนี้ก็ได้ ซึ่งเราคำนวณมาเลข2ตัวมันจะเป็น 2 4 2 5 3 4 3 5ใช่ไหม2 4 2 5 3 4 2 5 3 4 3 5ซึ่งเป็นตัวตรงนะ แต่ว่าถ้าตัวนี้มาอาจจะเอา2 2หรือเอา ถ้าเอา2ไว้หลักร้อยก็ได้นะคะท่านผู้ชม2ไว้หลักร้อยก็ได้ ตัวนี้นะถ้าถือเป็นเลขวิ่งตัวเดียวก็ได้นะคะก็คือต้องมาที่ตัวนี้นะ มันจะมี2 2 4 2 5แล้วก็3 4 3 5นะ นี่จะเป็นคู่นี้อาจจะออกเป็นเลขพี่น้องเลยไหม2 3 4 2ตัวนี้สวยกว่าตัวนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วเราก็ลองคำนวณดูเนาะ อันนี้เรามาคำนวณงวดนี้เลยนะคะ งวดที่ออกเอาตัวตรงนี้นะคะครั้งที่1 740นี่มาเป็นตัวสูตร เราก็เอา0บวกกับ3 0กับ3ก็ได้3 3 4 5รอผลเนาะ อาจารย์คิดว่ามันจะเป็น2ตัวนี้ เรามีที่อาจารย์วงกลมนี่คือเรามีเลขวิ่งตัวเดียวนะคะที่งวดที่แล้วได้4งวดนี้ก็ได้4แล้วก็มีเลขวิ่งตัวเดียวได้6นะเลข6แต่ถ้าเป็นสูตรนี้ถ้าเราเล็งว่าอาจารย์คำนวณเอาแค่หลักหน่วยมาบวกกันเริ่มตั้งแต่งวดที่2นี่เป็นหลักมานะ มันจะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวเลยนะคะแต่บางทีมันมาด้วยกันเนี่ยใกล้ๆกันใช่ไหมมันมาด้วยกัน2ตัว2ตัวตรงที่2ตัวนี้นี่ก็2ตัวนี้ไม่แน่อาจจะ2ตัวนี้แล้วก็เอาเลข2มาใส่ มันมีเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยหลายตัวนะแต่สูตรมันไม่ต้องเป็นต้องมาทุกสูตร นี่จะเอา8 3 4ก็ได้8 3 4ก็เป็นได้2 3 4ก็ได้แต่ตัวอาจารย์เนี่ยจะชอบเลข2มากนะลองดูซิว่างวดนี้จะมีเลข2ไหมนะ ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยแต่2ตัวนี้นะให้เลือก 2ตัวนี้ที่มันชอบเดิน2ก็ถ้ามันมาคู่เลยไหมเนี่ย5 6นี่ก็เป็น3 4เนี่ยอันนี้ก็3 2 4หรือจะเป็น2 3 4เปลี่ยนสลับตำแหน่งเลขมันชอบออกคล้ายๆเดิมนะเนี่ยสังเกตนะ8 6 5นะ อันนี้ตัวแทนของ8ก็เป็น3 5 6ก็ออกตัวเดิมๆเลย นี่แหละลองดูคำนวณให้ดูแล้วเพื่อให้เป็นทางแนวทางเฉยๆนะถ้าอาจารย์ลดหน้าจอลงไปเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าตัวแรกอ่ะเป็นเลขวิ่งเลยนะคะ แต่ถ้าเราเดินต่อๆกันมันจะชอบมาด้วยกัน ก็เลยลองทำเป็น3ตัว เพราะว่าในงวดเนี้ยมันไม่มี2ตัวนี้ใช่ไหมมันจะมาตัวที่3ไม่แน่ถ้าเกิดมันดูจากตัวนี้มันจะเป็นตัวอาจจะเป็นตัวที่3นี้ก็ได้ที่จะมาที่ตัวที่2นี่ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้เนาะไม่เว้นหายไปเลยนะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวไปเลย ค่ะ ใครจะชอบใช้ในแนวทางของเลข3อาจารย์คำนวณแบบ4ตัวตรงไปให้เนาะโอ้มันก็สวยนะระยะมันก็สั้นๆ แล้วก็ยังเดินดีอยู่แล้วก็มาตรงทุกงวดเลยไม่มาสลับตำแหน่งแบบ10ไปหน่วยบ้างหน่วยไป10บ้างมาตัวตรงตัวกลับ ทำมาทั้งหมดก็ประมาณ7-8 งวดเนาะเข้าตรงทุกงวดเลยนะคะ งวดนี้แนวทางของ เลข3กับเลข4เลข3เนี่ยจะอยู่ในแนวทางของหลัก10มันจะเป็น2 3เนี่ยมันจะเป็น2 4 2 5 3 4 3 5แบบนี้นะ ของเก่านะงวดคลิปเก่านะที่อาจารย์ทำไว้ให้ แล้วมันก็จะติดเลข3เลข4ด้วย ถ้ามาด้วยกัน3 4มาด้วยกัน3 4ก็จะเป็น2 3 4 2 3 4ก็ได้เดี๋ยวนี้10หน่วยใช่ไหม อันนี้ก็110อ้าว หรือจะเป็น ถ้าเลือกแต้ม มันจะมีสูตรตัวเดียวนะแนวทางของเลข9นะท่านผู้ชมแต่ว่าอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นเลข4แทนเลข9มากกว่าเพราะว่ามันยาวมากอาจารย์คิดว่า ตัวเดียวนะ20งวดรวดเลยอ่ะไม่น่าจะเดินต่อเนาะ ถ้ามาอาจจะเป็นตัวแทนนะ เลขตัวแทนของเลข4ก็คือเลข9เลขตัวแทนของเลข3ก็คือเลข8ถ้าใครชอบตรงนี้ก็ลองเล็งดูใช่ไหม เข้าทุกงวดเลย ลองเลือกดูนะดวงใครดวงมันเนาะบางทีของแบบนี้มันก็พูดยากนะ แต่อาจารย์ก็ยังยืนยันชอบเลข2นะใครจะใช้2 3 2 4เป็นคู่โต๊ะก็ได้2 3 2 4 2 5หรือจะจับเป็นคู่ท้ายเผื่อได้ตังค์เลยเนาะแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ ลดหน้าจอให้ศึกษาข้อมูลรายละเอียดนะเพราะว่าถือว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินค่อนข้างดีเหมือนกันเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะเบาๆสมองมาฝาก FC ของทางช่องขอทุกท่านตั้งใจเลือกนะคะขอให้เลือกในเลขที่ชอบขอให้เป็นเลขที่ใช่ด้วยอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ